ถึงแล้วครับที่ปฏิบัติภารกิจครับน้ำอะไรที่สั่งไปจำไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกันว่าน้ำที่สั่งสั่งไปคือเป็นน้ำอะไรแต่ให้คนที่ไม่เก่งด้านศิลปะเลยมาทำงานศิลปะดูว่าวันนี้จะทำได้หรือเปล่าอ่าตัวนี้คือตัวอะไรน่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวบอกผิดสีที่จะทำให้ได้สีม่วงคือเอาสีสีแดงผสมกับสีเขียวอ๋อสีฟ้า แม่แค่ขั้นต้นก็รู้แล้วว่าผลจะออกมาเป็นยังไงผสมสียังผิดเลย <laughs> ให้คนที่ไม่เคยไม่เคยระบายสีมาระบายสีอ่ะมันก็น่าจะสวยแหละเออสวยในแบบของเราไงงานเข้าแล้วเพื่อนๆสีม่วงไปเลอะตรงตรงเปลือกมังคุดแล้วอ่ะแค่ดูก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะได้ว่ะได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ และนี่ก็คือมังคุดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วฝีมือไผ่เองหนึ่งเดียวในโลกแล้วกันครับฝีมือของไผ่ศรวรงค์ สวัสดีครับไผ่ศรวรงค์ครับวันนี้ไผ่มีภารกิจครับที่ต้องเดินทางไปอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสส่วนภารกิจนั้นจะไปทำอะไรเดี๋ยวต้องติดตามแล้วก็ตามกันไปเดี๋ยววันนี้ขับรถไปหนึ่งคนครับเหงาเหงาส่วนจะมีใครรออยู่หรือว่าจะไปเจอใครที่ตากใบนั้นเดี๋ยวต้องลุ้นกันครับวันนี้มาขับรถไปด้วยกัน ถึงแล้วครับที่ปฏิบัติภารกิจครับวันนี้ไผ่จะมาทำอะไรเดี๋ยวรู้กัน ถึงแล้วครับสถานที่ปฏิบัติภารกิจของไผ่ในวันนี้วันนี้อยู่ที่เซรามิกดินนราครับแต่ว่าจะมาทำอะไรเดี๋ยวรู้กันคิดว่าน่าจะทำได้แหละหรือว่าจะทำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันไปตามกันไปข้างในกัน โอ้ นานๆจะได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งครับ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ในความทรงจำบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากครับเขาบอกว่ามีทั้งให้ระบายสีเซรามิกใช่ไหมแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มให้เราดื่มด้วยเดี๋ยวลองไปดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง เพื่อนๆที่เซรามิกดินรามีมุมถ่ายภาพเยอะมากๆเลยเดี๋ยวมาลองเลือกมุมถ่ายภาพกันดีกว่าว่ามุมไหนสวยๆกันบ้าง เมื่อกี้เข้าไปข้างในสั่งน้ำมาแล้วครับน้ำอะไรที่สั่งไปจำไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกันว่าน้ำที่สั่งสั่งไปคือเป็นน้ำอะไรแต่มีโจทย์ของตัวเองว่าขอน้ำเปรี้ยวๆแล้วกันโอเคได้เปรี้ยวสมใจ เปรี้ยวจริงๆรู้แล้วอะไรลิ้นจี่โซดาอ่ะมาแล้วครับมาถึงที่ปฏิบัติภารกิจกันในวันนี้มาที่เซรามิกดินราทั้งทีใช่ไหมก็ต้องมาระบายสีเซรามิกดีกว่าแต่ว่าให้คนที่ไม่เก่งด้านศิลปะเลยมาทำงานศิลปะดูว่าวันนี้จะทำได้หรือเปล่าเออแล้วออกแล้วผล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 ของการคนที่ไม่เป็นการออกแบบการดีไซน์อะไรเลยเนี่ยแล้วระบายสีเซรามิกออกมามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันแต่ว่าก่อนที่จะไปดูการระบายสีของผมใช่ไหมมาดูวันนี้อยู่ที่เซรามิกดินราใช่ไหมเขาก็จะมีพวกเซรามิกต่างๆมาขายด้วยเดี๋ยวเข้ามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เพื่อนๆด้านในมีตุ๊กตาเซรามิกเพียบเลยเต็มเลยเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่าตัวนี้คือตัวอะไรน่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวบอกผิดเดี๋ยวบอกผิดแย่อีกเพราะฉะนั้นเป็นตุ๊กตาเซรามิกรวมๆแล้วกันอ่ะไปดูกันต่อว่ามีอะไรบ้างอยู่ที่ตากใบใช่ไหมครับก็ต้องมีป้ายเฮ้ยป้ายเสาหลักอ่าเสาหลักกิโลบอกตากใบจากตากใบไปมาเลเซียห้ากิโลใช่ไหมแล้วก็จากตากใบไปนราธิวาสสามสิบสามกิโลด้วยกัน เฮ้ยก็มีตุ๊กตาเซรามิกเพียบเลยหลากหลายรูปแบบ ตัวที่สำเร็จแล้วก็จะแบบเฮ้ยมีความสวยแล้วก็มีความน่ารักใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูฝีมือของผมกันว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อกี้ดูในส่วนที่เป็นเซรามิกที่ระบายสีลงสีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตอนนี้มาดูในส่วนของเซรามิกที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่ลงสีกันบ้างโอ้ยมีให้เลือกเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะมาเอาไอ้พวกเซรามิกนี่แหละมาระบายสีกันเดี๋ยวเราจะเอาเซรามิกทั้งหมดเนี่ยนะครับมาเลือกแล้วก็มาระบายสีกันเดี๋ยวมาดูฝีมือผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปตามหาเซรามิกกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง มาแล้วครับวินาทีระทึกใจในการปฏิบัติภารกิจของเรา นี่คือสีของเรานะครับที่จะต้องมาระบายเจ้ามังคุดในวันนี้ก็มีสีม่วงใช่ไหมคุณป้าเขาผสมให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีสี เขียว สีฟ้า แล้วก็สีแดง สีที่จะทำให้ได้สีม่วงคือเอาสีสีแดง ผสมกับสีเขียวอ๋อสีฟ้า แม่แค่ขั้นต้นก็รู้แล้วว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงผสมสียังผิดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะออกมาเป็นมังคุดแบบไหนกัน อ่ะมาเริ่มกันดีกว่า มันจะออกมาเป็นมังคุดแบบไหนเดี๋ยวรู้กัน ให้คนที่ไม่เคย ไม่เคยระบายสีมาระบายสีอ่ะเดี๋ยวลองดู ขั้นแรกคือมันต้องมันต้องวางมังคุด มันต้องไม่ใช่วางมันต้องถือมังคุดหรือว่ามันต้องวางมังคุด ก็ไม่ได้ยากเนาะ มังคุดมันสีนี้จริงเหรอ อะระบายต่อระบายต่อ มันก็น่าจะสวยแหละเออสวยในแบบของเราไง ไม่ได้สวยในแบบของใครเลย งานเข้าแล้วเพื่อนๆ สีม่วงไปเลอะตรงตรงเปลือกมังคุดแล้วอะแค่ดูก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะได้ว่ะได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ <laughs> ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ทำไมมันไม่สวยอะสวยแหละ สวยแบบของเรา เนี่ยมันสิ่งที่คนก็คือแบบรู้หมดเลยว่า skill ศิลปะไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ เฮ้ย ไม่เหมือนมังคุดเลยอ่ะ แต่ได้และนี่ก็คือมังคุดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วฝีมือไผ่เอง เมื่อกี้มีการเปลี่ยนสีเปลือกนิดนึงจากเปลือกเขียวเป็นเปลือกเทาแล้วก็แบบเฮ้ยระบายสีใหม่ระบายใหม่ระบายใหม่ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ไหมนี่แห้งเรียบร้อยแล้วเห็นไหมไม่เลอะเลยไม่อะไรเลยมีความเป็นมังคุดที่สุด อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้ของใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักเขาคงมาระบายเสร็จแล้วแล้วก็แบบตั้งเอาไว้ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ออกไปออกไปไม่ใช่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  นี่อันนี้ฝีมือของผม ความจริงก็คืออันนี้แหละฝีมือผมครับ อันนี้คือไปเอาที่คุณป้าเขาระบายสีตั้งไว้เอามันเอามาดูก็เอามาดูว่าคิดว่าน่าจะสวยกว่าของที่ตัวเอง แต่ว่าอันนี้ก็คือผลงานตัวเองครับ เปรียบเทียบกันเห็นไหมอ่า ไม่เห็นถึงความต่างเลยสวยเหมือนกันเป๊ะ มีความเหมือนกันทุกอย่างเลย <laughs> อ่ะและนี่ครับก็คือการมาทำภารกิจวันนี้เกี่ยวกับการระบายสี ให้คนที่แบบไม่ถนัดไม่เก่งด้านงานศิลปะเลยมาระบายสีผลก็จะได้มาประมาณนี้แหละเพื่อนๆเอาอวดอวดอวดหรือว่าจะอวดฝีมือนี้ดีเอาอวดนี้ดีกว่าอวดของตัวเองอ่า ร่องรอยอารยธรรมเนาะเปลือกสีเขียวมังคุดสีจะม่วงก็ไม่ม่วงแถมเนื้อเป็นสีฟ้าด้วยอ่ะหนึ่งเดียวในโลกก็แล้วกันครับฝีมือของไผ่ศรวรงค์ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับที่อำเภอตากใบที่ไผ่มาปฏิบัติภารกิจในวันนี้เนาะวันนี้ก็ได้มาระบายสีเซรามิกใช่ไหมที่เซรามิกดินนรานะครับก็รู้เลยว่าเออตัวเองไม่ควรเอาดีทางด้านงานศิลปะอีกเลยเพราะฉะนั้นควรไปเอาดีทางด้านอื่นดีกว่าอ่ะวันนี้ก่อนไปครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปที่ไผ่ศรวรงค์ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับฝากติดตามทุกช่องทางด้วยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย